จะต้มแฟงค่ะทุกคน ไก่นี่มันเป็นไก่เหนียวนะคะ ก็เลย ต้มให้มัน น้ำมันมันออกเนาะ ก็ เราก็จะแบ่งนะคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะ แบ่งเอาไว้ต้มยำสักหน่อยนึง แต่อีนี้ก็เอาต้มแฟง โอเค เอาละ เอาไว้แค่นี้พอ นี่ก็เดี๋ยวไปเทน้ำทิ้งนะคะ ตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าไก่มันเหนียว ไก่เหนียวแล้วก็ฟักก็เหนียวด้วยทุกคน เหนียวทั้งคู่เลย พอๆก็คนทำหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เคี่ยวอยู่นานพอสมควรนะคะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเปื่อยหรือยัง ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องกันนะคะ ซอสฝาเขียว ใส่เกลือ ต้มจืดอะไรใส่เกลือเอ่ย ใส่เกลือนะคะ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ นี่ก็ฟัก ฟักเขียวนะคะ ฟัก หรือ ถ้าถ้าเป็นพวกชาวเขาเขาจะเรียกฟุกนะคะเนี่ย เนื้อแข็งมากๆ ไม่รู้ว่าจะต้องเคี่ยวกันอีกนานเท่าไหร่ ใส่ไป เคี่ยวไป เคี่ยวไปเรื่อยๆ อ้าว นั่น เปลือกยังโดอยู่เลย แม่ครัว ใส่ผงชูรสสักหนึ่งช้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะหาว่า เอ๊ะเราแอป ไม่ใส่ผงชูรสมันจะอร่อยไหม มันต้องอร่อย ใส่เท่านี้พอนะคะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ ดู ฝีมือแม่ครัวดูดูดู ปอกฟักยังเปลือกเขียวปื้ออยู่เลย อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ใส่เข้าไป ย่าชอบนะ ต้มจืดใส่ปลาหมึกเนาะ ถ้ามีกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆด้วยแล้วก็โอ้โหสุดยอด บังเอิญไม่มีค่ะ อืม ยังจืดสนิทค่ะทุกคน เกลือนะคะเนี่ยเกลือ ขอสักสองช้อน ก็จะเคี่ยวไปก่อนนะคะทุกคน พอ มันสุกได้ที่แล้ว ค่อยเอาเกากี้ลงนะคะ แล้วก็ ผักชี <coughs> โอ้ย ผักชีก็จะใส่ทีหลัง เป็นอันว่าเสร็จเลย เรียบร้อย ตอนนี้รอไปก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนกว่าจะเปื่อย ทั้งแฟงทั้งไก่เลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าจะเหนียวพอๆกัน เปื่อยดีแล้วนะคะเนี่ย ย่าโมไปทำธุระเนาะ ก็เลยเพิ่งจะมาใส่เกากี้ เพิ่งจะมาใส่ต้นหอมผักชีนะคะ อันที่จริงสุกแล้วล่ะ แฟงก็สุก ฟักก็สุกแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยสักหน่อยนึง ผักชีก็สวยสวย ขอให้มันเดือดอีกสักหน่อยนึงนะคะ เอาแล้วนะคะทุกคน ใช้ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยใช้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ